สวัสดีครับผมโชกุน สันธนะพานิชนะครับผม ผมเนี่ยต้องการครับที่จะมาเปลี่ยนฟิล์มรถยนต์ซึ่งต้องบอกเพื่อนๆเลยครับว่าปัญหาของผมคือหนึ่งเลยพอเราขึ้นรถเนี่ยฟิล์มของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะกรองแสงได้ประสบการณ์จริงโดยตรงจากผมนะผมออกต่างจังหวัดโอ้โหแสบแขนต้องหาเสื้อแขนยาวมาใส่ขับรถเนี่ยเที่ยงบ่ายโมงเนี่ยแสบหน้าผมก็เลยไป search ข้อมูลมาหลังจากที่ผม search ข้อมูลนะครับผมก็จะเจอ Ultimate Film ครับซึ่งพอเข้าไปดูข้างในเนี่ยปรากฏว่ามีเพื่อนๆพี่ๆดาราเนี่ยนักแสดงรีวิวกันเต็มเลยเพียบเลยนะครับแล้วก็ใช้กันเยอะไม่ว่าจะเป็น ดี เจ แมน ไม่ว่าจะเป็นนิกกี้โอ้โหเยอะมากผมก็เลยเข้ามาสอบถามเลยว่ารถผมเนี่ยตัวเนี้ยสามารถที่จะใช้ฟิล์มตัวไหนได้บ้างพี่เขาก็เลยแนะนำมาฮะตัวนี้เลยครับซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นตัวท็อปสุดของฟิล์ม Ultimate ของที่นี่เลยก็คือ Super ไอ อาร์ Max ยู วี สี่ร้อย เนี่ยตัวนี้ป้องกันรังสี ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็ ยู วี สี่ร้อย ด้วยต้องบอกว่าเจ๋งมากๆครอบคลุมทุก ยู วี เลยนะครับหลังจากที่สอบถามมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้มาติดนี่เลย ต้องบอกเพื่อนๆเลยว่า ดุดันแล้วก็ชอบมากๆฟิล์มทึบมากๆต้องบอกบานหน้านี้คือแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ตอนนี้ผมก็เริ่มหวั่นใจเหมือนกันนะว่าพอเวลาเราขับจริงเนี่ยจะเป็นยังไงจะมองเห็นไหมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเพื่อนๆมารอดูรีวิวในช่วงคลิปหน้านะครับว่าเวลาที่เราเข้าไปอยู่ในรถแล้วเราใช้งานเนี่ยเราสามารถที่จะมองเห็นเหมือนอย่างที่เราไม่สามารถมองเห็นจากภายนอกเข้าสู่ภายในได้ไหมนะครับแล้วเวลาขับจะเป็นยังไงคลิปหน้าเจอกันครับ